เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดยแอปเบอรี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่
สวัสดีครับ พบกับรายการเรื่องลับมากไม่ลับเราไม่คุยครับ จากคดีมหากาพย์หมอบุญสู่คดีฉ้อโกง และอีกหลายหลายคดีดังนะครับ วันนี้เรามาตกผลึกกับมุมมองของนักธุรกิจกันว่า คดีหมอบุญนี้เนี่ยจะสร้างความเสียหายขนาดไหน โดยเฉพาะการลงทุนในรูปแบบต่างๆ ทั้งแชร์ลูกโซ่ มันจะเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร วันนี้เราพูดคุยกับนักธุรกิจชื่อดัง ซึ่งเขามีประสบการณ์ แต่เขาไม่ได้เป็นผู้เสียหายนะครับ แต่วันนี้ลองมาฟังมุมมองนี้กันดูครับ พบกับคุณทอมเครือโสพลนักธุรกิจชื่อดังอยู่ในรายการเราแล้วครับ สวัสดีครับคุณทอมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อาทอมพี่เริ่มต้นอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนหนึ่งนะพี่พี่ช่วยบอกทุกคนหน่อยได้ไหม
ว่า
ว่าพี่ให้ฉายาผมพี่เรียกผมว่าอะไร
เด็กน้อยผู้คุ้นเคย
คุ้นเคยกับอาจารย์เสรีดี
เด็กน้อย
ผู้คุ้นเคย
เด็กเดี๋ยวค่ะ
เด็กน้อย
ไม่เพิ่งรู้จัก
คุณทอมเป็นเด็ก
เด็ก
เขาด้วยตัว
น้อย
น้อยเด็กน้อย
เด็กน้อยนี่ขนาด
เด็กน้อยจริงๆสามสิบกว่าปีแล้ว
โอ้ย
งั้นถ้าใครเจอผมนะครับไม่ต้องเรียกผมว่าบอสทอมนะเรียกผมว่า
ก็นี่อะไรกัน
เรียกเด็กน้อย
เด็กน้อยทอม
กำลังจะถามเลยว่าที่ตกลงจะเป็นบอสด้วยไหม
น้อย
พี่รู้จักกันมาสามสิบกว่าปีค่ะด้วยความคุ้นเคยด้วย
ขอเป็นเด็กน้อยทอม เป็นเกียรติมากเลยครับอาจารย์ครับ
ปัจจุบันคุณทอมมีธุรกิจอะไรบ้างนะครับ
โอ้โหอ่า ก็จริงๆแล้วผมเป็นนักลงทุนนะ
ครับ
กับเรื่องเล่นหุ้นเรื่องอะไรเงี้ยนะครับแต่ธุรกิจที่เพิ่งสำเร็จไปก็แปลกดีก็มันกลับมาเป็นวงกลมที่มาเจอทีมหมอบุญ
นั่นน่ะสิ
เราก็เพิ่งเอาบริษัทกัญชาของเราเนี่ยไปเข้าตลาดที่อเมริกา
อ่า
นะครับเข้า NASDAQ แล้วคนที่เขาดูแลเรื่องเรื่อง NASDAQ filing ให้เราเนี่ยก็เคยเป็น ซี เอฟ โอ ให้กับหมอบุญ
ครับ
ก็แปลกดีก็เลยวันนี้ก็เลยโชคดีว่าอาจารย์ชวนมาเรื่องนี้ผมเลยโทรไปหาน้องเขาเมื่อวานว่าให้เล่าความจริงให้ฟังหน่อยสิ
อ่า อ๋อเลยโคจรมาเจอกัน
อ่าเพราะฉะนั้นเอาความจริงที่ทอมได้ยินมามาเล่าให้เราฟังก่อนว่า
ใช่ แล้ว
กรณีของหมอบุญเนี่ยเรื่องราวที่เราควรจะรับรู้ต่างจากข่าวอื่นๆเนี่ยอย่างไรเอามาก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่พี่ที่บอกว่าอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวบอกเดี๋ยวแต่แต่ตกลงกัญชาพี่เลิกทำแล้วนะเพราะพี่ขายบริษัทไปแล้ว
อืม
วันนี้ผมมาเปิดศูนย์ฟอกไตพี่
อ๋อโอเค
มาเปิดศูนย์ฟอกไตเป็นธุรกิจที่เราอยากช่วยคนไทยยังไงต้องชวนอาจารย์มา
อืม
ทำบุญกับเรานะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็พอรู้ว่าอาจารย์เนี่ยให้เกียรติมารายการนี้ ก็แปลกดีว่าในชีวิตผมเนี่ยมันจะเป็นเวลาเมืองไทยมันแคบอะมันก็จะรู้จักกันอยู่แค่นี้
อืม อืม
สามปีที่เราก็ตัดสินใจเอาบริษัทเราไปเข้าตลาดที่อเมริกาก็ต้องมี ซี เอฟ โอ ที่เก่ง
อ่า
ก็โชคดีพอดีมีน้องคนนี้เขา เราไป headhunt เขาออกมาเพราะเห็นว่าเขาทำงานอยู่กับโรงพยาบาลธนบุรี
อ่า อ่าฮะ
แล้วกัญชาของเรากัญชาทางแพทย์
ครับ
แล้วบอกเออเขาน่าจะเอาคนนี้มาเขาน่าจะรู้เรื่องดี สุดท้ายแล้วก็ไป headhunt เข้ามาเขาบอกไม่ต้อง headhunt ผมแล้วผมออกเด็ดขาด ว้าวแล้วน้องไปอยู่กับ
เออ
ก็แสดงว่าเขาไม่มีความสุขกับการทำในเครือนั้นแล้ว
คือจริงๆแล้วเขาไปอยู่กับทางโรงพยาบาลเนี่ยเพียงหกเดือนเองนะครับ
อ่าฮะ
เขาเป็นคนที่ฮอตมาก
อ่า
หมอบุญก็เลยจ้างเขาเข้าไป
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วเขาอยู่ได้หกเดือนผมก็ถามเลยนะตอนที่เราสัมภาษณ์กันนะทำไมคุณอยู่แล้วคุณออกได้เร็วคุณมีปัญหาส่วนตัวไหม
เขาต้องเห็นอะไรบางอย่างสินะ
ใช่บอกพี่ผมไม่มีปัญหาส่วนตัวหรอกผมไม่อยากเข้าคุกแค่นั้นเนี่ย
นั่นไง
อ้าวแสดงเขารู้
เขาพูดเขาเขาพูดวันนั้นเลยใช่
ว่ามีความเสี่ยง
ใช่ คือ ซี เอฟ โอ เนี่ยต้องรู้
เขาเห็นตัวเลขอยู่แล้วล่ะ ซี เอฟ โอ อ่ะตัวเลขเงินเข้าเงินออกเงินไปทางไหนอย่างไร
ใช่ ในเรื่องเข้าใจนะครับที่เขาไปเป็นเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคือต้องแบ่งธุรกิจหมอบุญให้ออกก่อน
ครับ
เราจะบอกว่าหมอบุญธนบุรีธนบุรีธนบุรีแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ธนบุรี อย่างเดียว
อ่าฮะ
ธนบุรีแกก็เป็นผู้บริหารแต่สุดท้ายแล้วก็อย่างที่ธนบุรีเขาก็ประกาศออกมา เขาก็ได้ออกไม่ใช่แล้วแล้วเขาไปทำอีกโรงพยาบาลหนึ่งคือธนบุรีกับผมจำชื่อไม่ได้โรงพยาบาลอะไรเนี่ยที่ที่ยิ่งใหญ่ของเขาอะ
ไม่ใช่แล้ว
ทีมเนี้ยไปอยู่กับทีมนั้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเขาถามโก้ตัวตัวตัวเออชื่อเขาแล้วไม่เป็นไร อ่าบอกน้องตกลงปัญหาคืออะไร เขาบอกว่าผมเห็นการขาดทุน
อืม
ทุกเดือน เกือบสามสิบล้านบาททุกเดือน
เป็นเวลา
โหพี่ก็เขาไปอยู่เขาไปอยู่หกเดือนนะเขาเห็นมาย้อนหลังไม่รู้กี่ปีอ่ะ
หลายปี ก็เพราะอย่างน้อยที่สุดหกเดือนนั้นเขาเห็นอยู่แล้วล่ะ
ใช่โดยที่เขาบอกว่าปัญหาใหญ่ก็คืออะไรเห็นการขาดทุน แต่เวลาไปถามคนเนี่ยแล้วเงินเนี่ยมันมันมาจากไหนเพื่อจะมา cover เพราะมันต้องมีเงินเข้าใช่ไหม
ใช
อ่าฮะ
บริ่ ษัทมันต้องขาดทุนมันมีเงินเข้าอ่ะ
มันก็ต้องมีตัวที่มาชดเชยอ่ะ
ใช่ ไม่มีใครตอบได้ หรือไม่มีใครอยากตอบ ในฐานะเขาเป็น ซี เอฟ โอ เนี่ยเขาไม่มีคำตอบเนี่ยเขาเดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะเขาต้องเซ็นงบ
อืม อ่าต้องเซ็นว่างบนี้ถูกต้อง
ใช่
อย่างไร้เงื่อนไข
ใช่ แต่การที่น้องคนนี้เขาเป็นคนที่มีจรรยาบรรณ เขาบอกเขาไม่เซ็น
อืม
เพราะเขาจับจุดไม่ถูกว่า ขาดทุนแต่ทำไมในบัญชีเนี่ยมันดูเป็นกำไรเพราะมีเงินจากข้างนอก
อืม
อืม
เข้ามา
อืม
ทบ
แสดงว่าเขารู้ว่ามีการตกแต่งบัญชีหรือเปล่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงแต่เขาไม่ยอมอ่ะ
อืม
เคยนี้ต้องฝากอย่างอะคนไทยนะ บริษัทพวกนี้จะเป็น ที่เราเจอปัญหากับหมอบุญตอนนี้จะเป็น Stark ใช่ไหมครับจะเป็นบริษัทเยอะไปหมดนะ ปัญหามันจะเริ่มส่วนมากก็คือตรง ซี เอฟ โอ เนี่ยแหละ
ครับ
อืม
ว่าเขายินดีเซ็นหรือไม่เซ็น
อ่า
บวกกับบริษัท audit นะ เพราะบริษัทพวกนี้มันต้องมี outside auditor
ถูกต้องมันจะมี auditor ซึ่งใช้กันเป็นล้านๆเนี่ยเงินน่ะ
ใช่ คำถามมันคือว่าบริษัทพวกนี้เขามีคนพวกนี้ คนพวกนี้ทำไมต้องถึงร่วมมือกับทางเจ้าของเพื่อจะโกง ถ้ามีคนดีๆอย่างน้องคนนี้ที่บอกผมไม่ร่วมมือ ผมออกดีกว่า
เขาก็โกงไม่ได้
เขาโกงไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วเขาเข้าไปหาคนมาแทน
ค่ะ
แล้วก็โกงต่อ แต่ถ้าฟังดูแล้วนะครับของที่เกิดขึ้นในสังคมวันนี้ก็คือว่า คุณหมอเนี่ยได้สร้างอาณาจักรใหญ่มากอันนี้อาจารย์ก็รู้ดี
อ่ารู้
ว่าธุรกิจแกก็คือ
หลายโรงพยาบาล
ใช่จริงๆเขาเรียกว่า เอ็ม แอนด์ เอ นะ
ครับ
Merger and Acquisition คือไม่ได้โตด้วยธุรกิจ
ไปรวมกับคนอื่นและเป็นดึงของคนอื่นมา
ใช่เขาเรียกว่าไม่ได้ถ้าภาษาธุรกิจคือไม่ได้โตไม่ได้โต organically แต่โตด้วยความ acquisition
อย่างที่เขาบอกไม่ได้สร้างจาก Greenfield ไม่ได้มาจากพื้นที่ว่างๆโล่งๆแต่ไปดึงธุรกิจคนอื่นมานั่นคือเรื่อง
ใช่ ใช่
acquisition หรือไปรวมกับคนอื่นนั่นคือ merger
โดยที่เขามองว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีสุดในการที่เขาจะเติบโตให้ใหญ่ แต่บางทีเวลาไปซื้อของคนอื่นมาเนี่ยพี่เนี่ยส่วนมากไม่ซื้อบริษัทคนอื่นนะเพราะพี่จะถามคำถามตลอดเลย ว่าถ้ามันดีจริงเนี่ยเขาจะ
ไป
เขาจะขายทำไม
ขายให้เราทำไม
ทำไม อ่า
ใช่ไหมงั้นเราจะระแวงมากอีกอย่างหนึ่งเวลาเราเข้าไปซื้อเนี่ย
อ่า
แล้วเราไม่มี ability ที่จะบริหารต่อเนี่ยก็จะมีปัญหาแต่นี่เขาจะโตด้วยเลขเขาเอาเลขเนี่ยมาหลอกคนไปมาเลขผมโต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  ก็เพื่ออะไรเพื่อจะไประดมทุน
เชื่อถือเป็นหมอและมีธุรกิจใหญ่
ใช่ ใช่พี่ก็เลยให้เงินผมมาไอ้ที่ผิดนี่คือตรงไหน
อืม
คือผมบอกผมจะเอาเงินเนี่ยไป ผลิตแก้ว แต่สุดท้ายแล้วผมอาจจะเอาเงินไปทำอย่างอื่น
อืม
คืออาทิไป cover ไอ้นี่
อ่าเอาไป cover การขาดทุนในธุรกิจอื่นที่ทำมาก่อนอ่า
ตรงเนี้ย เอออันเนี้ยคือผิดนะครับอันเนี้ยรู้สึกที่จะเป็นคดีที่อยู่วันนี้เพราะทุกคนถามหมดว่าแล้วเงินไปไหนอะ
คือไม่ได้เอาเงินไปลงทุนตามที่สัญญา
นั่นคือการที่ผิด
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะงั้นถ้าคดีหมอบุญเนี่ยหรือคดีหลายๆคดีอย่างอาจจะเป็นสตาร์กเองหรือผมให้พี่ หายใจลึกๆเลยนะน้องเตรียมรายการนี้ไว้เลยเริ่มรายการใหม่เลย จะมีบริษัทที่เรียงแถวมาเนี่ยเต็มไปหมดเลย
จอจะมาจอคิวเลยเหรอ
ในลักษณะเดียวกัน
โอ้โหตอนนี้จ่อคิวเลย
โอ้โห
ทีนี้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้เดี๋ยวทำลองบอกหน่อยสิว่า
อ๋อ
ตัวละครที่ทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ก็คือว่าเล่นแร่แปรธาตุกับหุ้นมากกว่าการลงทุนที่แท้จริงมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ของหมอบุญเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งถ้าเราจำได้นะโควิดเนี่ย หุ้นแกสูงมาก
สูงขึ้นเพราะบอกว่าจองโควิดได้แล้วมีคนจองเยอะแยะมันทำให้ โดนข้อหาปั่นหุ้นจนกระทั่งทางด้านตลาดเขาต้องปรับอ่ะ
ใช่ ก็นี่ก็นี่ไงคือเห็นไหมแก สร้างมูลค่าให้กับหุ้นแก ในการที่ไปเล่าเรื่อง
อืม
ที่วันนั้นคนก็เชื่อกันเยอะมากนะ
อ่าว่าจองได้
อ่ะเชื่อเพราะอะไรอาจารย์ ถ้าคนเชื่อเป็นหมอ
เป็นหมอ เป็นหมอ
อืมเท่านี้เองเหรอคุณทอมคิดว่าเท่านี้เองเหรอ
แล้ว ไม่ไม่เดี๋ยวอันนี้เราเดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยเรื่องนิสัยคนไทยไงเพราะคนไทยเนี่ยเชื่อง่ายอยู่แล้ว
อ่า อ่าอ่างั้นดีเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูซิว่านิสัยคนไทยที่ว่าเชื่อง่ายอ่ะกับพฤติกรรมแบบเนี้ยเดี๋ยวพักกันก่อนแป๊บเดียว
ได้ ได้
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาไขความลับเรื่องนี้กันสักครู่เดียวครับ กลับมาคุยกันต่อนะครับกับกับคุณทอมเครือโสพล ซึ่งวิธีการลงทุนการชักชวนลงทุนรวมถึงวงจรเนี่ยคุณทอมฉายภาพให้เห็นแล้วว่ามีวิธีไหนบ้างทำอย่างไร และนิสัยคนไทยทำไมถึงต่างจาก คนชาติอื่น
ไม่หรอกพี่พี่ว่าไม่ใช่เป็นนิสัยคนไทยอย่างเดียวอะ
มันเป็นยังไงฮะ
นิสัยของมนุษย์
นิสัยของมนุษย์ก็คือคำว่าโลภ
เอออยากได้ประโยชน์
อยากได้ประโยชน์ใช่ไหมครับก็แต่มันมีคนที่เราดูว่าประสบความสำเร็จแล้ว ชื่อเสียงด
เชื่อเขา
อืม
ี คือให้แฟร์นะธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ยหรือให้แฟร์นะ
ครับ
หมอ หมอ
หมอนี่คือ
คือใครที่บอกเป็นหมอได้เนี่ยคนไทยทุกคนในโลกจะให้เกียรติเขาอยู่แล้ว
เราเชื่อหมอ
เชิดชู เชื่อมั่น เชื่อถือ
ใช่ ก็พี่เรื่องของพี่เรื่องแซวเล่นไงว่าชวนพี่มีผู้หญิงเดินเข้ามาในห้องนะบอกว่าน้องแก้ผ้าไม่แก้นะแต่นี่พี่เป็นหมอนะน้องแก้ผ้า
เขาแก้
อืม
ไอ้อย่างนี้ทอมพี่มองดูแล้วเนี่ยนะ ทอมพูดถึงเรื่องคนมนุษย์ที่โลภ ตอนนี้ตัวละครพี่มองดูเป็นสามภาคีนะ อันที่หนึ่งก็คือตัวหมอบุญเองใช่ไหมคะ
ครับผม
อันที่สองหมอบุญทำเองไม่ได้หรอกต้องมีโบรกเกอร์เขาช่วย
ถูกต้องอันนี้อยากพูดเรื่องนี้ใช่
นะคะอันที่สามก็คือคนที่ยอมรับจำนอง
ใช่
ซึ่งกรณีนี้เขาบอกส่วนใหญ่เป็นหมอนะคะที่เชื่อถือหมอบุญและมีเงินเยอะด้วยเพราะฉะนั้นหมอบุญชวนสิบล้านยี่สิบล้านก็มากันอะทอมลองพูดถึงตัวละครสามตัวนี้
ใช่คือต้องเข้าใจนะครับว่าอันนี้อาจารย์พูดถูกเลยก็ขอบคุณมากที่ให้โอกาสพูดตรงนี้ เรื่องนี้มันมีละครสามคน
ค่ะ
แน่นอนก็คือมีหมอบุญ
อ่า
ที่ถ้าฟังดูแล้วจาก ซี เอฟ โอ เก่าเขาหรือการทำธุรกิจเขาเนี่ยต้องการเงินทุนตลอด
อือฮึ
คราวนี้เวลาต้องการเงินทุนตลอดเนี่ยมันต้องมีคนช่วย
ครับ
ก็คำที่เรียกว่าโบรกเกอร์เนี่ยแหละ
โบรกเกอร์
โบรกเกอร์คนจัดการหุ้น
คือนายหน้า
อันนี้คนที่สองละอ่า
แต่คนในเขาในหน้าเขาทำงานยังไง โบรกเกอร์สมัยก่อนเนี่ยเราจะมองว่าเป็นคนที่ซื้อขายหุ้นบนตลาด
อ่าแล้วได้คอมมิชชั่น
ใช่แต่วันนี้ไอการขายหุ้นบนตลาดเนี่ยคอมมิชชั่นมันน้อยมากเขาก็เลยมีวิธีใหม่ก็คือพี่จะพูดเลยว่าโบรกเกอร์สมัยนี้คือโรงจำนำอ่ะ เป็นโรงจำนำดีๆเลยอ่ะ
เป็นหลงจู้ลงจำนำ
ใช่
อืม
โดยที่เอาหุ้นของคนอื่นเนี่ยไปจำนำ
อ๋อเอาหุ้นไปจำนำ
ใช่แล้วก็ไปเอาเงินมาใช่ไหมครับโดยที่โบรกเนี่ยเขาไม่สนใจเลยเพราะอะไรพอคุณให้เงินมาปุ๊บเนี่ยฉันหักหัวคิว สามเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
ถ้าดูตามเลขของหมอบุญเนี่ย เจ็ดพัน ล้านเนี่ย โดยที่ by the way นะครับพี่ที่ซี
อ่า
เอฟ โอ เขาบอกผมมานะไม่ใช่ เจ็ดพัน นะ
เป็นหมื่น
เป็นหมื่น
เพราะฉะนั้น สามเปอร์เซ็นต์ ของหมื่นล้านเอาง่ายๆ
ใช่
อืม
คุณก็รวยแล้วโดยที่พวกนี้ต้องถามว่าแล้วทำไมคุณถึงไม่มีจรรยาบรรณ คุณก็รู้อยู่ ว่าสิ่งที่หมอบุญกำลังเล่าหรือคนที่คุณเอาหุ้นไปจำนำเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่จริงอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือคุณก็รู้อยู่ว่าหุ้นเนี่ยไอ้ fundamental ของมันอาจจะไม่ดี
อืม
แต่เพราะอะไรเพราะเขาไม่สนใจไง
อืม
เพราะเขามีหน้าที่จับ
เขาจะเอา สามเปอร์เซ็นต์นะ
เขาจะเอา สามเปอร์เซ็นต์ จับแพะชนแกะ งั้นคดีนี้ถ้าจะผิดนะถ้าไงพี่สนธิฟังอยู่แล้วเล่นคดีนี้นะ
ครับ
ต้องเล่นพวกโบรกเกอร์ด้วยเพราะว่าจะเป็นบริษัทสตาร์คหรือที่รอแถวอยู่เนี่ย
อืม
โบรกเกอร์มีบทบาทเยอะมากกับการที่ ฉ้อโกงและหลอกลวงประชาชน
อย่างนี้ใครๆก็อยากเป็นโบรกเกอร์โบรกเกอร์ที่เกี่ยวข้องกับหมอบุญแสดงว่าต้องมีจำนวนอยู่เยอะมากสิครับ
จริงๆแล้วมันไม่มันไม่กี่บริษัทหรอก เพราะมันจะมีนายหน้าที่ดูแรงอะใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วสำหรับหมอบุญเนี่ยให้แฟร์นะ ให้พี่กับอาจารย์เป็นโบรกเกอร์ให้แกตอนนั้นนะ
อืม
ก็คงไม่ยากหรอก
เป็นไง
อืม
เพราะชื่อเสียงแกดี
ครับ
หนึ่งโครงการดูน่าเชื่อถือสองชื่อเสียงเขาดีเขาเป็นหมอ
ใช่
อืม
เขามีธุรกิจพื้นฐานของเขาอยู่แล้วก็คือโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลในเครือ
ใช่ก็เลยกลับมาจุดสามของน้องอ่ะก็คือตัวประชาชน ใช่ไหมครับ เพราะอย่างที่บอกเนี่ยคนเราเนี่ย เราอยากเชื่อ แต่บางทีไม่ได้อยากเชื่อเพราะอะไรนะ อยากเชื่อเพราะเราอยากรวยอยากได้
อยากได้
อันนี้ให้แฟร์จะเป็นคดีไอคอนพี่เนี่ยพูดตลอดเวลาเรื่องคดีไอคอนเนี่ย
ตั้งแต่ไอคอนแล้วอ่ะ
พี่ยังจับจุดไม่ถูกอะ ว่าบอสพอลคนพวกเนี้ยเขาผิดตรงไหนในการที่มันเป็นความโลภของคุณอะที่คุณไปหลงกลเขาอะอันนั้นก็เอาดารามาหลอกใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็เอา
โครงการ
โครงการกับตำแหน่งหมอมาพูด คือคนไทยเขาบอกเขามีคำนะอาจารย์เขาเรียกว่าอะไรนะ if it's too good to be true
ใช่พี่สอนคนเสมอเลยทอมบอกว่าอะไรที่
เออ
too good to be true อย่าไปเชื่ออะไรที่มันดีเกินกว่าจะเป็นจริงได้อย่าไปเชื่อแต่กรณีหมอบุญนี่พี่ต้องบอกว่าเขาฉลาดมากนะ
ตรงไหนฮะ
เขาให้ดอกแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันเหมือนเราไปกู้เงินสร้างบ้าน
อืม
ถ้าเขาให้ ยี่สิบ สามสิบ อาจจะไม่มีคนเชื่อ
ไม่เอา
แต่ผมบอกพี่ผมไม่เชื่อหมอบุญเป็นคนที่คิดอันนี้อ่ะ
โบรกเกอร์คิดให้
ผมก็โบรกเกอร์ต้องคิดให้ ว่าทำอะไรทำให้มันดูตาม
ให้ดูน่าเชื่อถือ
ให้ดูน่าเชื่อถือหน่อย
ก็นี่อ่ะผมถึงถามอาจารย์นอกรอบว่าหมอบุญคิดเองคนเดียวเหรอจะคิดได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้
คือโบรกเกอร์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินเอาละกันหมอบุญอาจจะเชี่ยวชาญทางด้านของการทำธุรกิจ
เออ
แต่ว่าความเชี่ยวชาญทางด้านการเงินว่าจะโยกยังไงเนี่ยนะเพราะว่าตลาดหุ้นบางคนเขาบอกว่ามันเป็นการ
อืมอืม
move money to make money
ไม่ที่ตลาดหุ้นเนี่ยผมไว้คนไทยฟังเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
อืม
ตลาดหุ้นตลาดคริปโตพวกนี้คุณทำใจไว้อย่างหนึ่ง มันพอๆกับคุณเข้าบ่อนเลย
อืม
คืออย่าเข้าใจผิดตรงนี้นะ ตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยเนี่ยหรือตลาดหลักทรัพย์ที่อเมริกา หรือการเล่นคริปโตเนี่ยก็เหมือนกับคุณเข้าไปในคาสิโนที่ลาสเวกัสอะใช่
อืม
จะกำไรหรือขาดทุนก็แล้วแต่ชะตา
ไหมมันมี มันมันก็อยู่กับชะตาใช่ไหมกับคุณเล่นเป็นหรือเปล่า พี่เป็นคนที่เล่นไพ่เก่งพี่พูดตรงนี้เลยนะ
ครับ
ใช่ไหมแต่พี่ก็รู้ limit ของพี่ใช่ไหมพี่จะเล่นเงินแค่นี้ หมดก็หมด
อืม
อืม
ไม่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 โลภมากอะ
อืม
และ
เล่นเก่งนี่แสดงว่าได้มากกว่าหมด
ให้แฟร์นะ คำตอบก็คือได้มากกว่า แต่ก็มีหมด
อ่ามีหมดนะ
มันไม่มีหรอกที่บอกว่าได้
แต่เวลาหมดไปเวกัสต้องตั้งงบ
ใช่ต้องตั้งงบ
อ่า
ว่าเราจะห้าร้อยเหรียญอ่าถ้าหมดห้าร้อยแล้วยังไงก็ช่างเถอะจบ
คือ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง หรือเวลาเล่นไพ่อย่างเงี้ยใช่ไหมต้องนับไพ่ให้เป็นก็เหมือนกันเวลาคนจะมาลงทุนเนี่ยคุณต้องฟังดีๆ ว่าไอ้สิ่งที่เขามา พยายามจูงใจคุณเนี่ย
อ่า
โครงการทั้งหลายน่ะ
เออมันมันเป็นไปได้จริงสร้าง
มันหอมหวานจริงไหม
สร้างโรงพยาบาลเป็นพันๆห้องอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
หรือว่าทำอย่างงู้นอย่างนี้ หรือคุณไปขายคอลลาเจนกับไอคอนอย่างเงี้ยคุณจะรวยขับแลมโบกินี่ได้เนี่ย
อ่
เออ
อันนี้พี่ถึงบอกว่า
า
too good to be true
คือบางทีเราต้องโทษคือที่พี่ไม่สบายใจกับสังคมไทยวันนี้
ตรงไหนฮะ
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่โดนหลอกเนี่ยบางทีก็ไม่โทษตัวเองเลย เข้าใจไหมคือให้แฟร์กันบ้าง
โทษคนหลอก
โทษแต่คนหลอก
โทษแต่คนหลอก
ว่าเขาเอานู่นมาขายเอานี่มาจูงใจ
แล้วตอนนี้ เออ แล้วปัญหาคืออะไรวันนี้มันกลายเป็นสื่อเนี่ย นะไม่ได้คือมันไม่ได้สอนนิสัยคนพวกนี้เลยอะหรือไม่ได้สอนนิสัยคนไปข้างหน้าเลยว่าเฮ้ย เขาพลาดตรงไหนนะมันกลายเป็นเขาหลอกตรงไหน แต่คนที่พลาดมั่งล่ะคุณก็อย่าพลาดอย่างนั้นสิ
แต่บางทีสื่อก็ชวนให้คนเนี่ยร่วมกันเป็นผู้พิพากษาในการที่จะพิพากษาคนที่
อืม
โดนข้อกล่าวหาไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะคะ
คือเขาเรียกว่าอะไรพี่ศาลเตี้ยใช่ไหม
ไม่รู้แหละตอนนี้ หมอบุญ ทนายตั้ม แล้วก็เหล่าบรรดาบอส พูดจริงๆสังคม
ถ้าถ้าที่
ถูกตัดสินไป
ตัดสินไป
ที่
แล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ถ้าถ้ามีโอกาสนะเรื่องทนายผมก็ก่อนที่ทนายตั้มเขาจะ โดนจับเนี่ยเขาก็โทรมาหาผม โทรคุยกัน
ในฐานะ
ผมเป็นคนที่แปลกอย่างอย่างอาจารย์รู้เนี่ยนะ
ในฐานะอะไรผมอยากรู้
ผมไม่ ภรรยาผมเขาบอกว่าพี่ทอม ปุ้ยว่าพี่ทอมรู้จักคนเยอะไปหน่อยแล้วนะ
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยต่อเดี๋ยวคุยต่อทำไมพี่ทอมรู้จักคนเยอะขนาดนี้นะ
เออ ภรรยาผมเริ่มถามแล้ว
แล้วรู้จักแต่คนดังๆอะไรที่มีคดีทั้งนั้นเลยคุณทอมนี่ไม่มีคดีนะ อ่าโอเคเดี๋ยวติดตามเรื่องดีมากพักโฆษณาเดี๋ยวกลับมาไขความลับต่อครับกลับมาไขความลับกันในช่วงสุดท้ายกับคุณทอมเครือโสพลนะครับหลายคดีดังในตอนนี้เมื่อกี้นี้คุณทอมบอกไปว่า สังคมไทยตัดสินคนด้วยศาลเตี้ยไปเรียบร้อยแล้วแล้วความเป็นจริงล่ะคดีแต่ละคดีล่ะคนที่ถูกข้อหาหนักๆขนาดนี้ล่ะในทางคดีจะตัดสินไปทางศาลเตี้ยด้วยไหม
คือพี่ขอพูดอย่างนี้ดีกว่า พี่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นรายการโหนกระแสของหนุ่มเนี่ยนะ หรือจะเป็นตอนนี้คุณชนทีออกมาแฉเรื่องพวกเนี้ยจริงๆเรื่องนี้ไม่เป็นสิ่งเลวนะ
ครับ
จริงๆแล้วมันก็ดีที่ยังมีคนมาคุ้ยขยะใช่ไหมครับของประเทศชาติให้ดู แต่ปัญหาคือว่าพอเขาคุ้ยขยะแล้วเนี่ย มันกระแสมันแรงซะจนเนี่ยมันไป จูงใจหรือดึงให้คนไทยเนี่ยตัดสินใจ ทันทีเลยหรือเปล่าว่าคนนี้ผิดหรือถูกหรือทำให้ระบบยุติธรรมเราเนี่ยระแวงหรือกลัว ในการที่จะไปทำอะไรเพื่อจะไป กลับกับกระแส เพราะที่อเมริกากับเมืองไทยเนี่ยเขาแตกต่างกันอย่างอันนี้อาจารย์ก็รู้ดีอเมริกาเนี่ยคุณถูกก่อนผิดนะ
อืม
innocent before proven guilty
ใช่
แต่เมืองไทยนี่มันกลายเป็น
guilty before proven innocent
ผิดก่อนถูกคือให้แฟนสมมติวันนี้พี่ไม่ชอบน้องใช่ไหม
ครับ
Facebook follower พี่เป็นล้านอ่ะ
อ่า
พี่ก็แฉอะไรน้องขึ้นมาใช่ไหม
ใส่เลยเต็มที่
ทำให้ป้อง
บอกบอกว่าเมื่อคืนไปเจอน้องที่ไหนอย่างเงี้ย
เป็นคนผิด
อ่า
มัน ประชาชนมันดันเชื่อพี่เลยอ่ะ
อ่า
โดยที่ไม่ใช้ logic ของตัวเองเลยอันนี้อาจารย์เป็นอาจารย์จะรู้ว่าเขาเรียกว่า critical thinking
อ่าฮะความสามารถในการวิเคราะห์
อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อย ใช่เราต้องวิเคราะห์ให้ดีๆเพราะวันนี้คือพอ คือถ้าคุณอยากโจมตีใครนะคุณอยากไม่ชอบใครนะคุณก็พยายามที่จะเอาเรื่องนี้ไปถึงโหนกระแสให้ได้หรือคนเอาเรื่องนี้ไปถึงคนที่อยู่ในโซเชียลมีเดียให้ได้คนนั้นเน่าก่อนวันแรกเลยนะ
ทันทีที่มีกระแสเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียหลายคนจะบอกได้เลยว่าคนที่ถูกกล่าวหานั้นแทบจะไม่มีที่ยืนทางสังคม
ใช่
ทั้งที่บางคนที่มาวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบาง
ไม่ก็ดูดูอย่างคดีไอคอนเนี่ยใช่ไหมพี่พี่ยังขำเลยว่าทุกคนที่ไปออกรายการโหนกระแสเนี่ยตอนนี้ก็นั่งอยู่ในคุกกันเพราะคุณไม่ได้รู้เรื่องจริงอ่ะพี่เนี่ยถูกหนุ่มเนี่ยเขาชวนออกไปออกโหนกระแสไปถกเถียงกับอาจารย์เดชา
นั่นแหละ
พี่เนี่ยถามอาจารย์เดชาคำถามหนึ่งเลยบอกว่ากฎหมายไม่ควรจะเป็นขาวดำหรือครับ มันไม่ควรจะมีกระแสเกี่ยวข้องแกก็บอกไม่ได้ ตำรวจหรือศาลเนี่ยก็ต้องมองความรู้สึกของประชาชนเหมือนกัน
อ้าว
พี่บอกว่าผิดครับอาจารย์เดชา ตำรวจกับยุติธรรมต้องไม่มองสิ่งนี้เลยต้องมองขาวหรือดำอย่างเดียว
มองหลักฐานมองหลักฐานไม่ใช่มองกระแส
ใช่ไหม อย่างวันนี้ที่พี่ไม่ค่อยสบายใจอันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครนะอย่าเข้าใจผิดนะ พี่ไม่เข้าสบายใจในการที่ไม่ให้ประกันตัว พวกที่นั่งอยู่ในคุกวันนี้เพราะตามกฎหมายแล้วเนี่ยเรามีระบบประกันตัวเพื่ออะไรเพราะคุณยังถูกอยู่ก่อนผิด
อืม
แล้วคุณจะได้มีโอกาสออกมาสู้คดีอย่างเต็มที่แต่วันนี้พี่ก็เชื่อถ้าผมผิดก็ขอโทษทีนะว่าระบบยุติธรรมศาลตำรวจเนี่ยก็ระแวงว่าถ้าเกิดสมมติผมให้ประกันตัวอาจารย์เสรีอย่างเงี้ย
อ่า
คนจะมามองว่าโอ้โห ให้อภิสิทธิ์แล้ว
อภิสิทธิ์
แล้วเรื่องนี้ไม่ต้องโทษใครเพราะต้องโทษตั้งแต่เรื่องชั้นสิบสี่แล้ว
อืม
พอเรื่องชั้นสิบสี่มีปัญหาปุ๊บเนี่ย ก็เลย
ทุกคนก็ระแวงแล้ว
ก็เลยระแวงเลยว่าชิปหายฉันทำอะไรถูก
นี่ลากไปถึงนู่นได้เลยนะ
ไม่ไม่ไม่ทุกอย่างมัน
อ่าอ่าอ่า
ทุกอย่างมันสอดคล้องกันหมด
ครับ
ทุกอย่างมันสอดคล้องกันหมดกับการตัดสินใจของระบบยุติธรรม เพราะเขาต้องเป็นห่วงกระแสแต่ที่พยายามอธิบายให้คนฟัง ระบบยุติธรรมเนี่ย ผู้พิพากษาตำรวจเนี่ยไม่ควรจะฟังกระแสเลยควรจะฟังแฟกต์
เอาหลักฐานเป็นที่ตั้ง
ถูกต้องคือยังให้แฟร์นะครับตอนนี้ในคุกเนี่ยของคดีบอสพอเนี่ยมีน้องอยู่คนหนึ่ง ที่ไม่สบายหนักนะ ที่ไม่สบายหนักที่เป็นโรคอะไรเงี้ยอย่างคนคนนี้ ทำไมถึงไม่ให้ประกันเขาผมแบบเชียร์กันแต่ทำไมไม่ให้ใช่ไหมหรือทำไมให้แฟนเราไม่ส่งเขาไปอยู่ชั้นสิบสี่บ้างล่ะ ใช่ไหม
<laughs>
โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยการที่ให้ประกันเนี่ยปีแล้วมันมีวิธีตั้งหลายวิธีเอาทรัพย์สินมาบอกกลัวหนี อัดทรัพย์สินเข้าไป นะสองก็ใส่ไอ้ อี เอ็ม ก็ได้ บอกว่ากลัวจะไป คุย
ยุ่งเกี่ยวกับพยาน
ก็ถ้ายุ่งเกี่ยวจริงก็จับเข้ามาใหม่ การที่ระบบยุติธรรมเราไม่ให้ประกันคนพวกนี้กำลังบอกอะไรว่าระบบยุติธรรมเราห่วย คือไม่มีวิธีป้องกันเลย ที่จะให้คนพวกนี้หลังจากได้ประกันออกมาแล้วเนี่ยจะไปทำผิดอีก มันเลยเสียหายหมดแต่พี่ว่าไม่เชื่อว่านั่นคือเหตุผลจริงแต่เชื่อว่าพี่เข้าใจพี่เห็นให้แฟนเราวันนี้พี่เป็นตำรวจนะพี่ทำงี้แล้วโอ้ยพรุ่งนี้จะมีเรื่องอะไรอีกวะ วันนี้ตำรวจเรานั่ง มีปัญหาเรื่องพวกนี้นะมากกว่าไปนั่งจับยาเสพติด มากกว่าไปนั่งเป็นห่วงเรื่อง ค้าโสเพณีค้าเด็ก การอย่างอื่นกันมันมันมาเลย
ตอนนี้กลายเป็นห่วงเรื่องกระแส
หนัก ใช่
เพราะเป็นคดีดังคนติดตามเยอะคุณให้ความสนใจ
ใช่
แล้วคนตัดสินไปแล้วด้วย
อ่า
เอาอย่างเอาอย่าง เมื่อกี้เราพูดเรื่องตั้มอะนะ พี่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 รู้จักไง พี่ก็มึนๆเหมือนกันนะพี่ว่าน่าทบทวนนะ
อ่าตกลงยังไงฮะ
เออทำไมมันรู้จักคนเยอะจังเลยวะเขาต้องบอกเพราะได้เป็นเด็กน้อยของอาจารย์ได้เป็นเด็กน้อยของอาจารย์อ่าค่าดีตั้มถ้าเรามองกลางก่อนนะพี่ไม่ไม่ได้เข้าข้างใครนะ
ครับ อืมอืม
มันเป็นการพี่กับน้องทะเลาะกันอันนี้แฟร์ไหมพี่กับเจอะไรเนี่ยเจ
เจ๊อ้อย
เจอ้อยเนี่ยทะเลาะกัน น้องพี่ขอเงิน มาลงทุน สิบล้าน นะด้วยตอนนั้นน้องรักพี่ถูกต้องไหมเขารับนะเมื่อวันนั้น
เอาไปเลย
น้องรักพี่
อ่า
แล้วคนคนนี้มีเงินเป็นห้าหกพันล้านใช่ไหมใช่น้องก็ให้พี่มาพอไม่รักกันแล้วเนี่ย ก็มันกับผู้หญิงเวลาหย่ากับผู้ชายอ่ะก็มีเรื่องกันเต็มไปหมดเลยแต่เรื่องมันคือระหว่างพี่กับคุณ
อืม
ทำไมเรื่องระหว่างพี่กับคุณเนี่ยมันกลายเป็นเรื่อง
เรื่องสาธารณะแล้วค่ะ
เรื่องใหญ่
ประเทศ
ให้คนอื่นตัดสิน
แต่จริงๆแล้วมันเจ๊อ้อยกับตั้มอ่ะ
ประเทศประเทศชาติไปแล้วอ่ะ
แต่ตอนนี้มันกลายเป็นวาระแห่งชาติไปแล้ว
มันเป็นวาระแห่งชาติใช่ไหม สื่อทุกสื่อเนี่ย โอ้โหเช้าเย็นบ่าย
แต่จริงๆแล้วการให้พื้นที่ข่าวนี่แหละมันทำให้สิ่งซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวกลายเป็นเรื่องสาธารณะถูกไหมครับเพราะว่าเรื่องของตั้มกับเรื่องเจ๊อ้อยเนี่ยมันอยู่ในสื่อเยอะมากจนคนให้ความสนใจเหมือนกับเป็น public issue
ไม่ว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเรามีอะไรที่น่าสนใจกว่านี้เยอะวันนี้เราพูดเรื่องเกาะกูดใช่ไหมนี่ก็น่าสนใจใช่ไหมให้แฟร์นะโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีใหม่เนี่ยประเทศไทยจะรับมือยังไงเนี่ย
อืม
เรื่องพวกนี้มันสำคัญกว่าเยอะเลยแต่เนี่ยพี่พูดเรื่องทนายตั้มไปเนี่ยนะพี่เชื่อเลยเดี๋ยวทัวร์ต้องลงพี่
ก็นี่ผมบอกเอาทัวร์มาลงไหมเนี่ย
ก็ไม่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 ก็จะมีคนพูดว่าไงหรือเปล่าก็เพราะไอ้ทอมมันเป็นเพื่อนเพราะไอ้ทอมมันก็ขี้โกง มันจะมีทัวร์ลงอ่ะ
อ่า
โดยการที่เราเพียง คิดไม่เหมือนกับอีกคนหนึ่งแต่เขาก็ต้องเตรียมตัวว่าก็เพราะมันเลว
ครับ
มันเกี่ยวอะไรอ่ะ
ไม่แต่พี่ขอจบตรงนี้
อ่ะ
เรื่องที่ทอมบอกว่าน่าจะพูดนะนะแต่เราพูดไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมผู้นำเราไม่มีปัญญาจะพูดเอาแค่นี้แล้ว
เอาล่ะท่านผู้ชมครับก่อนจากกันไปในวันนี้
รายการหน้ารายการหน้านะครับเราจะมาถกเถียงกันว่าเรามีปัญญาพูดหรือเปล่า
เดี๋ยว เดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์ดูเลยนะ <laughs> โอเคครับช่วงนี้อาจารย์เสรีมีสิ่งดีๆมาแนะนำกันครับ
วันนี้นะคะมีน้ำพริกอร่อยอร่อยมานำเสนอค่ะ มีสองรสนะคะชื่อว่าน้ำพริกเฉลิมไทยค่ะ มีน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บ แล้วก็น้ำพริกปลาดุกฟูแซ่บค่ะสำหรับปลาสลิดนะคะคัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดและเห็นชิ้นปลาชัดๆแบบเน้นๆเลยนะคะ ส่วนอีกรสชาติหนึ่งนั้นเป็นปลาดุกฟูแซ่บค่ะคัดสรรปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟู น้ำพริกเฉลิมไทยปรุงรสด้วยสมุนไพรไทยที่เน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านถึงทรวงแบบนี้ วิธีรับประทานง่ายๆเลยนะคะข้าวสวยร้อนๆกับไข่เจียวหรือถ้าใครอยากจะเอาไปโรยอาหารโปรดใดๆก็ได้นะคะสองกระปุกสองรสชาติราคาเพียงสามร้อยห้าสิบบาทโทรมาเลยนะคะที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือที่ ไลน์ แอท ที วี เก้า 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 ค่าจัดส่งห้าสิบบาทน้ำพริกเฉลิมไทยสองรสชาติรับรองความอร่อยค่ะ